เฮ้ยมี snipe เหรอ
<laughs> ดูมันนอนดูมันนอนนี่
<laughs>
โอ้ยโล่งโล่งโจ้งโล่งโจ้งอะ
เหี้ยโอ้ยเนียนอุ้ยเนียนอุ้ยเนียนนี่เหี้ยเฮ้ยหมอบดิหรือเปล่าลองยิงต่อดิยิงต่อดิ
ไม่ดีไม่ดีหมอบหมอบดูหมอบดูคานเลยคานคาน
เฮ้ยไม่ดิดไม่ดิดไม่ดิด <laughs> ใครสั่งใครสอนวะไอ้เหี้ย เฮ้ยมันมีอาวุธเปล่าวะดูดิ
มีมีถือปืนอยู่
เปิดแล้ว
ไม่รู้แต่เห็นถือปืนนี่
นี่กูได้ซิกได้กระเป๋าไอ้เหี้ยกูกลับนะเว้ย
เออ
เล่น save ของกระเป๋าเอ้ยยิงแถวนี้มันชิวๆอยู่ ไม่เห็นกูวะ มันขยับยังหรือว่านอนที่เดิมไอ้เหี้ยนอนแล้วนี่
ยี่ยี่เดิน
<laughs> ไอ้สัตว์ มึงจะเอาใช่ไหมไอ้เหี้ย
มันไม่มันมันหันหน้ามาทางนี้มันมันคานดูรอบๆอยู่
มึงคิดว่ามึงเนียนใช่ไหมไอ้เหี้ยหมอบตรงนั้นอะ
อ่ะ ไอ้เหี้ย คานคานคานจุ๊บจุ๊บจุ๊บเฮ้ย เขาคิดว่าเขาย่าเยอะไง
มึงคิดว่ามันมองเห็นจากระยะไกลใช่ไหมย่าเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาเขาเล่นเขาเล่นเซิร์ฟแท้
อ๋อ
เออเขาเขาเล่นเขาเล่นเซิร์ฟแท้ลุกลุกแล้วลุกแล้วมองมอง
เฮ้ยลุกแล้วลุกแล้วลุก
มีใครไหมไม่มีใครวิ่งแล้วฟาร์มเจ้าฟาร์ม
ทางไหนวะ
<laughs> วิ่งขึ้นเนินแล้ววิ่งขึ้นเนินแล้ว
ยิงดิ
ยังยังยัง วิ่งขึ้นเนินแล้วไอ้อาร์ต
รู้แล้วรู้แล้วเฮ้ย snipe นี่หว่าไอ้เหี้ย
ที่
ไอ้กลกล
ว่าแล้วทำไมยิงเฉียวกูดังผุผุ
ยิงดิมึงยิงดิยิงล่อทีดิ เฮ้ยทำไมไม่ขยับวะ
โดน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 
อ้าว อ้าว อ้าวเฮ้ยตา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 ยเฮ้ยเฮ้ยตายตาย
ตายเหรอเฮ้ย <laughs>
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย